ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะไกล
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์สำหรับเดินป่านะครับ ก็ได้ของเป็นกระติกน้ำนะครับ กับกระเป๋าสารพัดประโยชน์ เวลาลงถ่ายรูปก็เอากล้องเล็กๆใส่ ใส่เลนส์ได้ตัวหนึ่งนะครับ มีเจ็ดสิบสามร้อยกับสิบแปดเจ็ดสิบสองตัวก็ พอดีแล้วนะครับ กับน้ำขวดหนึ่ง ส่วนมือของเราก็ถือขาตั้งกล้องใส่หมวกใส่เสื้อคลุมก็จบแล้วนะครับสำหรับการเดินทางถ่ายรูป ง่ายๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปดูวันออกถ่ายรูปจริงว่าจะเป็นยังไงกับชุดอุปกรณ์ที่ใช้ไปครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ขับรถ เกือบถึงแล้วนะครับ ประมาณอีกสิบกิโลเมตรนะครับ นี่เป็นทางที่จะไปอำเภอแม่แจ่มนะครับ แต่ว่า เราจะขับเข้าไปอีกประมาณสักเก้ากิโลเมตร แล้วเราจะมีทางแยกเลี้ยวขวา เพื่อลงไปบ้านป่าบงเปียงนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ฝนตกนะฮะไม่รู้ว่าวันนี้ได้ถ่ายรูปหรือเปล่าแต่ดูบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็มีสายหมอกนะครับ มีสายฝนนะครับ ทั้งหมอกทั้งฝนตกลงมาพร้อมกันก็เป็นภาพที่สวยงามมาก ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ที่ทำการของน้ำตกห้วยทรายเหลืองแล้วนะครับ เป็นจุดเหมือนกับเป็นจุดที่พักรถของเราก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปสู่บ้านป่าบงเปียง เพราะว่าถ้าเป็นรถกระบะธรรมดาไม่ได้โฟร์วีลนะครับ มันจะเข้ายากมากในช่วงหน้าฝน ในทริปนี้นะครับผมก็อาศัยวิธีการ ยืมนะครับยืมกึ่งยืมกึ่งเช่านะครับรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ ได้มาคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะขี่แค่นี้นะครับ เข้าไปที่บ้านป่าบงเปียงเพื่อดูนาขั้นบันไดนะครับ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะครับ ก็น่าจะเข้าได้กำลังดีนะครับ ไม่มากไม่หนักมากเท่าไหร่ ยังไงก็เดี๋ยวรอดู นะครับสภาพบรรยากาศในบ้านป่าบงเปียงต่อไปครับผม ตอนนี้นะครับก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับขับได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ พอดีแวะดูนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ก็คือน้ำตก ถ้ามันจะเป็นน้ำตกสายเดียวกับน้ำตกห้วยทรายเหลืองนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่แต่รู้อย่างเดียวว่ามันสวยมากนะครับ และยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำปริมาณน้ำมีค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ความชุ่มชื้นของธรรมชาติเนี่ยมันสูงนะครับทำให้เรา เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการได้มา เที่ยวป่าในครั้งนี้นะครับ ก็ลองดูสภาพน้ำตกดูแล้วกันครับน่านอนแช่มากเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับผมนะครับกับทีมเดินทางนะครับ ก็ได้มาถึงบ้านป่าบงเปียงแล้วนะครับ สังเกตดูว่า บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตรงนู้นนะมีฝนตกอยู่ไกลๆนะครับ ฝั่งนู้น ช่วงนี้เขาก็เริ่มปลูกนากันบ้างแล้วนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า น้ำมันจะเข้านาไม่ไม่เต็มที่ทุกแปลงนะครับและบางแปลงก็มีน้ำบางแปลงก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องหามุมถ่ายกันเอาเองนะฮะ ยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเดินสำรวจดูนะครับ คงถึงเย็นๆด้วยนะฮะแล้วก็ จะพยายามได้ได้ภาพมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็รอดูภาพกันต่อไป
ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน จี พี เอส จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาลส่งจุด goodbye my mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one is for your soul รางวัลที่จะได้รับ นั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจ จุดระเบิดเข้ามาติดแล้ว ถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
Tell me when I was young.
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรง มาฉุด
Aim for them stars, shoot for them stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด Yeah, I made up my mind. มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า กูบอกให้ฟังสักนิด Yeah, กู crazy กูบ้า ทุกคนกูลำลา It's sayonara. I'm gone till I'm gone. Won't see you tomorrow. My peoples, I love you. Gotta do what I do. เขาเขียนลงไปในตำนาน Baby, I'm destined to do it. หยุดรอ can I prove it? Superman to that moon.